ไม่ได้นอนที่นี่ครับไม่ได้นอนครับ
อาถรรพ์บ้านพิษณุโลก บ้านประจำตำแหน่งที่นายกไม่ว่ากี่ยุคสมัยไม่กล้าอยู่ บ้านพิษณุโลก ชื่อเดิมคือบ้านบรรทมสินธุ์เป็นบ้านพระราชทาน รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปลูกสร้างขึ้น โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับมหาเสวกเอกพลตรี พระยาอนิรุทธเทวา หรือหม่อมหลวงฟื้นพุ่มบุญ ลักษณะการออกแบบบ้านนั้นเป็นอิตาเลียนบาโรก ตึกนารายณ์บรรทมสินธุ์เป็นตึกประธานของบ้าน มีทั้งหมด 3 ชั้น ไม่นับรวมห้องใต้ดิน จะแบ่งได้ดังนี้ ชั้น 1 จะเป็นห้องโถงใหญ่สำหรับนั่งเล่น และมีห้องรับแขก 2 ห้อง ขึ้นไปเป็นชั้น 2 เป็นห้องนอน 2 ด้าน ซึ่งเป็นห้องนอนของพระยาอนิรุทธเทวาอีกด้วย สุดท้ายชั้น 3 เป็นห้องพระใหญ่ใต้โดมหน้าตึก ด้านหลังห้องพระเป็นห้องนอน และทุกห้องจะออกแบบให้มีเพดานสูง เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก โดยหน้าตึกประธานจะมีรูปปั้นนารายณ์บรรทมสินธุ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์พระราชทานของตระกูล ประดิษฐานอยู่บนแท่นศิลาในอ่างน้ำพุ และมีตึกบริวารต่างๆ คือตึกเย้าใจ เรือนคู่ใจ เรือนณรงค์ เรือนกำพากร และโรงรถ ต่อมาสมัยรัชกาลที่ 7 เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ พระยาอนิรุทธเทวา จึงทูลเกล้าถวายเป็นพระราชสมบัติ เพราะแบกค่าซ่อมค่าบำรุงไม่ไหว แต่สุดท้ายได้รับการปฏิเสธจนมาถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 พระยาอนิรุทธพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอยุธยา บ้านหลังดังกล่าวจึงถูกทิ้งร้าง พอเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ออกเงินซื้อไว้ครึ่งหนึ่งจำนวน 25 ไร่ ในราคาตอนนั้น 500,000 บาท ทำกรมประสานงานไทยญี่ปุ่น จนเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านสันติภาพ และเปลี่ยนเป็นบ้านพิษณุโลกตามลำดับ พ.ศ. 2522 รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชนะนันท์ได้กำหนดให้บ้านพิษณุโลกเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่หลังจากถูกปรับเปลี่ยนเป็นบ้านพักนายกรัฐมนตรีแล้ว พบว่ามีเพียง 2 นายกรัฐมนตรีเท่านั้นที่เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ คนแรกคือพลเอกเปรมติลสุรานนท์ หลังจากซ่อมแล้วพลเอกเปรมได้ย้ายเข้าไปอยู่ทันที แต่อยู่ได้เพียง 7 วัน พลเอกเปรมก็ย้ายออกไปยังบ้านพักศรีเสาเทเวศ โดยไม่มีใครทราบสาเหตุ นายกอีกคนที่เข้าไปอยู่คือนายชวนหลีกภัย ย้ายเข้าเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2543 คราวนี้นานกว่าเดิม นายกชวนอยู่ได้นานถึง 6 เดือน เพราะบ้านพักส่วนตัวในซอยหมอเหลงได้มีการซ่อมแซมรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่ แต่ก่อนหน้าที่นายกชวนจะมาอยู่บ้านนี้ ได้มีการนำพราหมณ์จากภาคใต้มาทำพิธีปัดเป่ารังควานและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในบ้าน ตำนานคำร่ำลือเกี่ยวกับบ้านพิษณุโลก ว่ากันว่ามีคนพบเห็นหญิงสาวแต่งชุดโบราณ ปรากฏตัวให้เห็นภายในบ้านอยู่บ่อยครั้ง หรือคนงานบางคนยังพบเห็นท้าวหิรัญพนาสูรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ปรากฏกายให้เห็นในยามดึก หลอนหนักไปกว่านั้น คนยังได้ยินเสียงร้องและเสียงฝีเท้าของม้าที่มักได้ยินกันกลางดึก เชื่อกันว่ามาจากรูปปั้นม้าทองแดงบริเวณสนามหญ้าภายในบ้าน แต่เรื่องที่หลอนที่สุด เชื่อไหมคะว่าเกิดขึ้นในสมัยทักษิณชินวัตรเป็นนายก เรื่องเล่ามีอยู่ว่าประมาณวันที่ 16 มีนาคม ปี 2544 เมื่อคุณหญิงพจมานนำคนงานจากบ้านพักส่วนตัวมาทำความสะอาดที่บ้านพักพิษณุโลก ปรากฏว่าพนักงานหญิงคนหนึ่งล้มตัวลงนั่งหลังค่อมคล้ายคนแก่ทำท่าเช็ดถูพื้นที่ชั้นล่างบ่นพึมพำว่ารกหูรกตาไปหมดอะไรก็สกปรกไม่เห็นจะทำความสะอาดกันเลยพนักงานคนอื่นก็เริ่มกลัวกันสิทีนี้เลยไปเล่าให้คุณหญิงพจมานฟัง คุณหญิงพจมานพอได้ยินจึงรีบเดินลงมาดูใช้มือตีไปที่ไหล่เพื่อเรียกสติแต่ไม่ได้ผลจนต้องสั่งให้คนงานไปเอาลูกประคำและน้ำมนต์มาโดยใช้ลูกประคำคล้องคอและให้ดื่มน้ำมนต์ปรากฏว่าพนักงานคนนั้นตวาดใส่คุณหญิงเสียงดังเลยว่าเอาอะไรมาให้ฉันกินก่อนจะเทน้ำมนต์ทิ้งสุดท้ายพนักงานคนนั้นก็ได้สติกลับคืนมาเช่นเดียวกับสมัยนายกยิ่งลักษณ์กับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีใครเข้าไปอยู่บ้านพิษณุโลกกันสักคนเดียวเรื่องนี้วิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ใช่เรื่องผีสางนางไม้อะไรหรอกผมเองยังเคยช่วยนายกชวนขนของเข้าบ้านพิษณุโลกที่จริงบ้านหลังนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียงเสียงดังจากภายนอกเข้ามาที่บ้านได้หมดได้ยินหมดทุกอย่างคือบ้านไม่เก็บเสียงคนคุยกันชั้น3ชั้นล่างยังได้ยินเลย มันยังมีเรื่องเล่าเล่นๆกันว่าเมื่อครั้งทีมงานบ้านพิษณุโลกในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันตอนนั้นมีคนนอนอยู่ข้างบนข้างล่างนั่งประชุมกันชั้นบนได้ยินที่เขาประชุมกันหมดตอนช่วงปีรัฐประหาร 2557 พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นประธานในการซ่อมแซมซ่อมไปซ่อมมาก็มีปัญหาอีกล่าสุดนายกเศรษฐาทวีสินก็ปฏิเสธไม่นอนบ้านพิษณุโลกเพียงแต่จะใช้ทำงานบ้างบางครั้งและจะใช่กับเรื่องอาถรรพ์ที่เคยได้ยินมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ท่านนายก ท่านนายกครับ เปิดด้านนู้นเหรอ เปิดไหม ท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผลการประชุมเป็นไงบ้างครับ
คุยหลายเรื่องครับคุยหลายเรื่องครับคุยหลายเรื่องครับ
มีการหารือเรื่องอะไรบ้างครับท่านนายก
หลายเรื่องครับหลายเรื่องครับครับ สั่งการไม่ได้ครับวันนี้มาฟังข้อมูลเฉยๆครับยังสั่งการไม่ได้นะครับ
บิ๊กโจ๊กได้รายงานเรื่องกำนันนกไหมครับท่านนายกครับ
ไม่รายงานครับไม่มีการรายงานครับ เดินดูครับเดินดูครับก็โอเคครับ ใช้งานในงานพิเศษไม่ได้นอนที่นี่ครับไม่ได้นอนครับได้งานใจประชุมจัดเลี้ยง ขาระวัง ประชุมและจัดเลี้ยงครับนะครับ ดีครับเขาดูแลรักษาดีครับนี่หน่อยครับ
พรุ่งนี้แถลงนโยบายแล้วครับท่านนายก
ไม่ไหวแล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ